ฉันรู้ว่าฉันโชคดีเท่าไร ที่ได้มีเธอร่วมเดินข้างกัน จับมือและคอยรับฟังในวันที่ผิดหวัง ไม่ไปไหน ในทุกๆวันฉันกลัวเหลือเกิน กลัวมีสักวันที่เธอหายไป ตลอดไปมีจริงไหม
ผม
ฉัน
เป็นประธานฝ่ายเจ้าสาวได้รับเกียรติอย่างสูงจากคุณพ่อ ชาญจากจำรัสและนันทพัฒน์ ครอบครัวนี้กับผมสนิทกันมายาวนาน โดยว่าชาญเนี่ย พระเด็กชาญเนี่ยเรียนหนังสือน้องแขมนุ่งเกงขาสั้นมาด้วยกัน หัวหงก็ปิดมาด้วยกัน จนกระทั่งบัดนี้ก็ยังแนบแน่นอยู่สาวสวยมาก เจ้าบ่าวก็สง่างามนะครับหล่อเหลา ทั้งคู่สมกันเหมือนกิ่งทองใบหยก เห็นด้วยกับผมไหมครับแต่เห็นด้วยปรบมือด้วยครับ ในฐานะเจ้าบ่าวรุ่นพี่ จริงๆผมก็ไม่อยากจะแนะนำอะไรระดับนี้แล้วไม่ต้องแนะนำแล้ว มหาบัณฑิตด้วยกันทั้งคู่อายุ มีการงานที่มั่นคงอย่างนี้
ไม่รู้เป็นไง แค่เรามีกันก็ไม่เป็นไร
ในการกล่าวคำอวยพรให้กับน้องๆทั้งสองคนนะครับจริงแล้วผมก็เป็น หัวหน้าของน้องเอิญนะครับที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ เอเชียนะครับก็จริงๆเรารู้จักน้องมานานนะครับตั้งแต่ น้องอยู่ที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ไทยแลนด์นะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์เอเชียเป็นหัวหน้าที่ค่อนข้างเป็นหัวหน้าที่ใจดีกับลูกน้องเป็น manager นะครับแล้วก็จริงใจนะครับแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับกับลูกน้อง
ร่วมดื่มเฉลิมฉลองค่ะอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ
นะครับพร้อมไหมครับ หนึ่งสองสามใช่ ใช่ ใช่ ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะให้กับท่านประธานด้วยนะคะแล้วก็
แล้วก็แบบ น่ารักคือ ก็จะมีความแบบว่า เอ่อ เห็น มีความเป็นกันเองค่ะแล้วก็แบบทำให้แบบรู้สึกแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็สนุกสนานแล้วก็รู้สึกแบบ ประทับใจอะค่ะ
ค่ะให้เจ้าสาวเล่าต่อนะคะว่าตลอด
ชงกาแฟนะครับ ก็จะมีน้องนันเนี่ยเป็นอาจารย์ ในการสอน กาแฟดริปซึ่งน้องนันก็เก่งมากนะครับ แล้วก็คอยสรรหาเมล็ดเมล็ดกาแฟ อร่อยๆมาให้ผมอยู่ตลอดไม่ให้ขาดเลยครับ แล้วก็ขอบคุณนันมากที่มาเข้าวงการกาแฟ
ได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะเกี่ยวกับความรู้สึกนะคะที่บอกว่าคนนี้ คือคนที่ใช่และอยากจะแต่งงานด้วยค่ะเชิญค่ะ
จากที่ได้คบกันมานะคะ อย่างแรกคือ นันรู้สึกว่านันเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดแล้ว แล้วก็ขอบคุณมากที่ ได้อยู่มาจนได้เจอกันนะคะ
แล้ว
พี่ออนเป็นคนที่จิตใจดีมาก
แต่ใจ
มีความ เป็นห่วงเป็นใย น้องๆ ทั้งน้องในทีม ห่วงใยนันห่วงใยไป
จะผ่านมา ได้พบกันจะผ่านมา ฉันช่างโชคดีที่ได้เจอเธอ อยากให้เธอได้รู้ว่าฉันจะตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป รักที่เธอให้มาฉันขอสัญญา ว่าจะรักษามันเอาไว้ตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป โอ้ บังเอิญพบเธอแต่การรักเธอ ฉันนั้นจะขอทำมันให้ดีที่สุดเลย บนโลกนี้ที่มันใจร้าย การได้รักเธอคือความหมาย
ฉันคิดทุกครั้งที่ฉันนั้นมองหน้าเธอ ว่าฉันโชคดีเท่าไร ที่ฉันได้เจอ คนดี ฉันคิดทุกครั้งว่าฉันเหมือนกับฝันไป เมื่อเธอเริ่มเดินเข้ามาชีวิตฉันก็เหมือนเริ่มใหม่
มีความสุขมากๆเหมือนกัน
ทุกเรื่องที่เธอทำ
แล้วก็ ให้ น้องอาโก เลี้ยงได้น่ารักน่ารัก
ทุกครั้งที่พูดกัน
ค่ะขอแสดงความ
ทุกสิ่งเล็กๆที่เธอทำให้ทุกวันทำให้รู้ว่ารักดีๆเป็นอย่างไร และทำให้รักเธอหมดใจ ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อที่มีเธอข้างข้างกันคนที่ใช่มันมีอยู่จริง ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างไร ได้เจอถึงเข้าใจ รักเธอไม่เคยเบื่อเลย และรักมากขึ้นทุกวัน จะดูแลเธอ ให้ดีฉันขอสัญญา ขอบคุณที่เธอเข้ามาเป็นความรักที่ดีที่สุด ทุกเรื่องที่เธอทำ ทุกคำที่พูดกัน ทุกสิ่งเล็กๆที่เธอทำให้ทุกวันทำให้รู้ว่ารักดีๆเป็นอย่างไร และทำให้รักเธอหมดใจ ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มีเธอข้างข้างกันคนที่ใช่มันมีอยู่จริงตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างไร ได้เจอถึงเข้าใจ รักเธอไม่เคยเบื่อเลย และรักมากขึ้นทุกวัน No, no. ทุกเรื่องที่เธอทำ ทุกคำที่พูดกัน ทุกสิ่งเล็กๆที่เธอทำให้ทุกวันทำให้รู้ว่ารักที่ดีเป็นอย่างไร และทำให้รักเธอหมดใจ ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มีเธอข้างข้างกันคนที่ใช่มันมีอยู่จริงตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างไร ได้เจอถึงเข้าใจ รักเธอไม่เคยเบื่อเลย และรักมากขึ้นทุกวัน นานานา ได้เจอถึงเข้าใจ รักเธอไม่เคยเบื่อเลย และรักมากขึ้นทุกวัน